อัปเดตอาการ นายวุฒิชัย หนุนกระโทก อายุ สามสิบสาม ปี ลูกไข้มะเร็งเม็ดเลือดขาว หลังจากใช้ยาสมุนไพรแม่มดกัญชา และน้ำมันสกัดไปรักษาตัวมา สาม ปี
วันหนึ่งถ้าเธอ
ปัจจุบันเม็ดเลือดแดงกับเม็ดเลือดขาวอยู่ในเกณฑ์ปกติ ร่างกายแข็งแรงขึ้น
วัน
สุขภาพดีขึ้น ไม่อ่อนเพลีย สามารถทำงานได้ตามปกติ ขอเบิกยารักษาตัวเพื่อดูแลอาการต่อเนื่อง
หมดความอด
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวุฒิชัย หนุนกระโทกครับ อายุ สามสิบสาม ปี เป็นผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวครับ ตอนนี้ยาที่ผมใช้รักษาตัวของแม่มดกัญชานี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมจึงขอเบิกยาเพิ่มเพื่อที่จะมารักษาตัวต่อไปครับ อาการปัจจุบันของผมตอนนี้ก็ดีขึ้นครับ สามารถใช้ชีวิตได้ปกติครับผม ผมขอขอบคุณ แม่มดกัญชา ขอบคุณรองปู ขอบคุณพี่เสริมกรสัจจา ขอบคุณทีมงาน ทุกคนนะครับที่จัดส่งยามาให้นะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ผิดอะไร กับชีวิตที่มืดมน ฉันขอเป็นแสง